Hi guys, this video is the results that I have been doing water fasting. Hope you enjoy with that.
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ เป็นการทำ water fasting ก็คือ no calorie ครับ no calorie วันที่ 5 ต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับวันที่ 1 ถึง 4 เพราะว่า ไม่ได้ตั้งใจ ที่จะอัดวิดีโอลงคลิปนะครับ แต่ว่า ผมเห็นยูทูบเบอร์หลายๆท่านเนี่ยเขาทำ3วันนะในไทยนะครับหมายถึงในไทย 3 วัน แล้วมีที่ทำสูงสุดเนี่ย 7 วันนะฮะแต่ว่าที่ทำ10 วันนี้ยังไม่มีเดี๋ยวผมอาจจะอัปเดตการทำ water fasting 10 วัน แล้วก็อัปเดตน้ำหนักด้วยว่า ลดลงเท่าไหร่นะครับ เราเป้าหมายก็คือลด จริงๆเนี่ย 5-6 กิโลถือว่าผ่านนะครับ เพราะว่าเป็นมาตรฐาน แต่ผมเนี่ยวันนี้ผ่านมา 5 วันแล้ว ก็เหลืออีก 5 วันนะครับ ลดไป 4 กิโลถือว่าเร็วมากนะครับ ก็ ขอเป็นคลิปนี้นะครับเป็น inspiration ของ เพื่อนๆหลายๆคนที่อยากจะลองทำดูนะครับ ยังไงจะพยายามอัปเดตทุกวันนะครับ แล้วก็เราจะ สรุป ในช่วงของคลิป ตอน นะครับ วันนี้วันที่ 5 นะครับ อยู่ที่ 68 กิโลจาก 72 นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ มาอัปเดต นะครับ อีกครั้งหนึ่งวันที่ 6 นะฮะ ผ่านมานะครับ 6 วันละนะครับผม ในการทำ water fasting วันนี้ชั่งน้ำหนัก เมื่อวาน 68 วันนี้ 67 ครับผม เหลืออีก 4 วันนะครับ จะครบ 10 วัน ก็ลองดู ความเปลี่ยนแปลง อีกรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตวันที่ 7 ของการอดอาหาร ซึ่งวันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่กระปี้กระเป๋ามากที่สุด นะครับ ก็มันก็จะมีช่วงเวลาหนึ่งนะครับ พอผ่าน 7 วันนี้ผมยอมรับตรงๆว่ามันสุดยอดนะครับ รู้สึก ร่างกายเนี่ย ยังไงบ้างก็คือมีสมาธิมากขึ้น ความคิดก็ ดีขึ้นนะครับ อารมณ์ที่มันฉุนเนี่ยมันก็ลดลงนะครับไอ้นี่มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว ช่วง ตอนอดใหม่ๆเนี่ยวัน 2-3 วันแรกเนี่ยแน่นอนว่าเห็นคนกินอาหารแล้วอิจฉาแล้วก็ จะโกรธนะฮะประมาณนั้นก็มันก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับไม่มีปัญหาเพราะฮอร์โมนมันกำลัง เปลี่ยน ซึ่ง เมื่อเช้าเนี่ยผม ชั่งน้ำหนักไปแล้วนะครับ 66 นะครับ 7 วันที่ผ่านมาจาก 72 ตอนนี้ 66 เดี๋ยวจะมาสรุป อีกรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้วันที่ 9 ครับ เป็นอะไรที่แบบท้าทายสุดๆ แล้วก็ มันมีอาการสวิงเหมือนเดิมนะครับ วันนี้รู้สึกหน้ามืดบ้างนะครับ วันที่ 9 คือ2วันที่แล้วน้ำหนักมันนิ่งฮะ ไม่ค่อยลงเท่าไหร่ วันนี้ผมเลยทำเป็น เขาเรียกว่า dry fasting นะฮะ dry fasting นี่จะเป็นอีกขั้นหนึ่งของ water fasting เพราะ dry นี่ก็คือเราไม่สามารถที่จะดื่มน้ำได้เลยนะครับ ไม่สามารถกินอะไรได้เลยเขาเรียกว่า dry fasting นะฮะจะทำให้เราไม่บวมน้ำแล้วก็ ในส่วนของการเผาผลาญเนี่ยร่างกายจะใช้น้ำที่มีอยู่ในร่างกายหรือไขมันเนี่ยเป็นตัวเผาผลาญ เหลืออีก1วันพรุ่งนี้ละครับ จริงๆจะทำต่อแต่ว่าผมรู้สึกว่าร่างกายมันเครียดเกินไป ลืมไปวันนี้ ชั่งน้ำหนักนะครับลดไป ครึ่งกิโลฮะ แตะ 65.50 นะครับ ก็ถือว่า <laughs> ยังลดอยู่ นะครับ ครึ่งกิโลพรุ่งนี้วันสุดท้าย ต้องมาดูว่ามันจะลงถึง6แตะหลัก64หรือเปล่าจริงๆเป้าหมายของผมก็65ก็คือน้ำหนักกำลังดีเลยครับ นะครับแต่ว่าถ้ามันต่ำกว่านั้นก็ถือว่า เกินคาดแล้วกันนะครับผม มาดูพรุ่งนี้ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับหลังจากที่ได้มี โอกาสทำ water fasting ประมาณ 13 วัน วันนี้ก็ เป็นวันที่ 13 นะครับ ผลออกมาก็เป็นที่น่าพอใจมากนะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆลองทำดู นะครับ แล้วเราจะได้เห็นผลกันนะครับ ตรงนี้ไม่ได้เป็นการอดอาหารอย่างเดียวนะครับ มันจะช่วยในเรื่องของการรีเซ็ตระบบใหม่ ผลัดเซลล์ เก่าให้เป็นเซลล์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งผมจะค่อนข้างที่จะตื่นกล้องนิดนึง แต่ว่าคิดว่า ผลเนี่ยมันเป็นที่น่าพอใจมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจหรือจะลองทำก็ลองดูลอง3วันก่อนนะครับ เราอัดคลิปแบบ ไม่มีการเตรียมสคริปต์อะไรเลยแค่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ ลองดูครับผม3วันก่อนถ้าไหวก็ไปต่อไปต่อยิ่งหลังจาก3วันเนี่ยมันจะ มีภาวะเขาเรียกว่าคีโตซิสซึ่งร่างกายจะใช้ไขมันในการสลายนะครับ ซึ่งตรงนั้นเราก็จะได้แบบว่า ลด มากขึ้น ตลอดนะครับวันละกิโลวันละกิโลอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีบ้างบางวันที่มันไม่ลดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอาจจะในเรื่องของ ร่างกายอาจจะแบบไม่ตอบสนองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันได้ผลนะครับ ฝรั่งเนี่ยเขาทำ30 40 50วัน 2 เดือนอะไรอย่างเงี้ย90อะไรก็เยอะแต่ ผมว่าสำหรับผมเนี่ย13 วันมันก็ ช่วยในเรื่องของการ shortcut ได้ดีเลยนะครับหลังจากนี้เราก็ต้องดูแล maintain นะเรียก maintain ก็คือ ให้มันคงที่ แต่มันจะทำได้หรือไม่ได้ยังไงก็ต้องพยายามกันนะแต่ว่าถ้าเราสามารถที่จะผ่านในส่วนนี้ได้แล้วเนี่ยผมว่าไม่มีปัญหา นะครับทุกคนสามารถที่จะทำได้นะครับผมเชื่อทุกคนทำได้ครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามในส่วนของคลิปนะครับคลิป การอดอาหารหวังว่าเราจะ มีคลิปใหม่ๆในการที่จะแชร์ประสบการณ์จากที่นี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ